สวัสดีครับ พบกับช่องเจียมคนหัวใจหล่อคือเก่าครับ วันนี้ผมตามเข้ามาดูชีวิตนะครับ ชีวิตของสุนัขจรจัด ที่เข้ามาอยู่กับตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้เป็นที่รอยเขาทาทรายเก่าตั้งแต่หลายปีเลยแหละครับ แต่ก็ยังเป็นโครงสร้างหลังคาอยู่ครับ โครงสร้างหลังคา มีรอยลาดปูนนะครับ มีรอยลาดปูน มีศาล มีศาลอยู่ครับ นี่ผมตามเขามาดูครับ น้องยานเขาไม่ออกไปกินข้าวอยู่ 2 วันครับ ไม่ออกไปกินข้าวอยู่ 2 วัน ผมก็เลยตามเขามาดูครับ เป็นทางรถเล็กๆ เข้ามาอย่างที่เห็นครับ นู้นผมต้องใช้จักรยานยนต์นี่เข้ามาครับ ใช้มอเตอร์ไซค์เข้ามาเอา ประมาณสักกิโลครึ่งเห็นจีได้ครับ ก็พอดีก็มาเห็นเขาอยู่กับลูกเขาครับ อยู่กับลูกเขา นี่ครับ ผมก็เลยนำข้าวนะครับ ผสมกับหัวอาหาร แล้วก็จะมีไก่อัดเม็ดมาให้นำครับ นี่ ไก่ที่เขาอัดเรียบร้อยเลยครับ ก็คือเขาบดเป็นละเอียดมา ผมก็เลยผสมมาให้กินครับ ก็มาเห็นครับ นี่ครับ ลูกเขา ลูกเขามีแต่ตัวงามๆ ครับ เพราะว่าแม่เขาก็ น้องยานเขาก็เป็นแม่ที่พันธุ์ดีเติบอยู่เนาะครับเนาะ พอดีเขาไปผสมก็ไม่รู้จักตัวไหนครับนี่ ตัวนี้ครับ ขนปุยอ้วนอุ๊กปุ๊กเลยครับนี่ แต่พอเขากินข้าวแล้วเขารีบมาครับ เขาก็จะมาสำรอกให้ลูกเขากินแล้วครับเนี่ย ผมก็เลยตามเขามาดูก็เลยมาเห็นนะครับ ลูกเขามีแต่ตัวงามเลยครับ แสดงว่าตรงนี้จะมีคนที่เขามาหาปูหาปลาที่เขาเอาเรือมาจอดนี่ครับ แต่ว่าหลายวันอยู่หรอว่าเขาจิเข้า เขาจิมาทีหนึ่งครับ นี่ครับ ผมให้ดูบริเวณรอบนี้ครับ บริเวณรอบถิ่นที่อยู่ของเขาครับ นี่ครับ น้องยาน นี่คือชีวิต ชีวิตหมาจรจัดเขามีความสุขครับ เป็นเกาะ เป็นเกาะอยู่กลางน้ำครับ ที่เหลียวเห็นอยู่นั่นเป็นน้ำมูลครับ ลำน้ำมูลอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ นี่ลำน้ำมูลนี่เอ่อล้นมาอยู่ใกล้ๆ นี่ครับ นี่นะครับ มีศาล มีศาลตั้งอยู่ครับ ให้ดูบริเวณครับ ให้ดูบริเวณ เมื่อก่อนตรงนี้ผมเคยตามเขามาดูน้องยานตั้งแต่เขายังไม่ออกลูกครับ เขาอยู่ตัวเดียว ตรงนี้น้ำท่วมหมดครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ น้ำท่วมหมดเลย ผมก็เลยพาเขามาดูแล้วก็เลยพาทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศของความเป็นจริงนะครับ นี่มีเรือจอดอยู่นำครับ เรือเนี่ยแสดงว่าคนเขาหาปลาครับ คนเขาหาปลาเขามาพำนัก เขามาจอดเรืออยู่ตรงนี้ และก็บางวันเขาก็อาจจะได้นำอาหารมาให้กับ น้องยานแล้วก็ลูกๆ กินนำแล้วว่าครับ นู่นคือลำน้ำมูลครับ ลำน้ำมูล ลำน้ำมูลที่ไหลเชี่ยวครับ รู้สึกว่าน้ำมูลนี่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ นู่นที่เราเห็นไกลๆ นี่ เดี๋ยวเห็นใกล้ๆ นี่ครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เขาจอดเรือครับ จอดเรือมาหาปูหาปลาผมว่าเนาะ นะครับ พอเห็นรอยทางมอเตอร์ไซค์ จักรยานยนต์เข้ามานะครับ เข้ามาได้อย่างเดียวคือจักรยานยนต์ครับ เลี้ยวรถคดเคี้ยวเข้ามา แสดงว่าน้ำมูลขึ้นมาอีกครับ นี่น้ำมูลขึ้นมาอีก เพราะว่าเห็นเอ่อล้นมาตรงนี้อีกครับนี่ ถ้าขึ้นมาอีกรอบนี้ครับ เขาจะพาลูกเขาอยู่ไงนี่ครับนี่ เพราะว่ามันอยู่ติดลำมูลครับ อยู่ติดลำมูลนู้นครับนี่ มองเห็นอยู่ มองเห็นลำมูลอยู่นี่ครับ นู้นครับ ไม่รู้ตัวอะไร ตัวอย่างใหญ่ว่ายน้ำอยู่นู่นครับ นู้น มันเป็นตัวอะไรไม่รู้ครับ ว่ายข้ามน้ำมาแม้ ตัวอย่างใหญ่เลย เดี๋ยวเห็นไปจากไกลเลยครับนู่น เห็นไหมครับนู่น นู้นครับ นี่คือถิ่นที่อยู่ของน้องยานกับลูกเขาครับ โอ้ เขาอยู่ เขามีที่หลบฟ้าหลบฝนอย่างดีเลยครับนี่ นี่ ไปไป กินอิ่มแล้วพากันไปลูก พากันไป นี่ลูกเขาครับ ลูกเขาเหลืออยู่ 3 ตัว พอผมดูนมเขายานอยู่สามเต้า สี่เต้าครับ โอ้ นี่คือถิ่นที่อยู่ครับ อยู่ในกลางป่ารกทึบครับ กลางป่าที่มันรกทึบมากเลยนะครับ ป่าที่เขาไม่ทำอะไรเลยแหละครับ แต่มันมีทางรถเข้ามามอเตอร์ไซค์เข้ามาอยู่ครับ ผมก็เลย โอ้ ลูกเขามีตัวงามครับ ลูกน้องยานครับนี่ ตัวนี้ขนปุยครับ อ้วนปุ๊กเลยนี่ หนูชื่ออะไรหึ หนูชื่ออะไรหึ ไหน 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 หนูชื่ออะไรตัวนี้ หนูชื่ออะไรนี่ อ้วนบึกนี่ หึ ชื่ออะไรนี่ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ดูดู ตัวผู้หรือตัวเมีย เออ แม่มึงเอ้ย <laughs> เอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ครับ ใหญ่ก็ใหญ่เหมือนกับแม่เขาเลยครับนี่ ดูอะ ใหญ่เหมือนกับแม่เขาเลย แม่เขากินข้าวอยู่ครับ ลูกเขาอิ่มแล้วครับ ลูกเขาอิ่มเลยแหละครับ ลูกเขาอิ่มแล้ว นี่ นี่ ลูกเขาตัวนี้ <laughs> ขนปุยเลย ปุกปุยเลย ลูกคนละสีครับ คือจิพ่อคนละตัวแล้ววะนี่ ตัวนี้ตัวแดง ตัวนี้ตัวขนปุยครับนี่ <laughs> ขนปุยจะชื่อน้องไอ้ครับนี่ เอ้า เดี๋ยววันหลังค่อยมาตั้งชื่อกัน โอ้ หมาจรจัดครับ ยาน ยานมีลูกงามปะนี่นะ มีแต่ลูกตัวงามเลยเนาะยานเนาะ เอ๊ะ ลูกน้องยานแหม ตัวพ่อนี่ น้องยานมีลูกเนี่ย รอยลูกดูดนมอยู่นี่ เห็นไหมนี่ ก็พอกับข้าวก็พอกินอยู่ครับ สมหัวอาหารผสมไก่บดอย่างดีครับ นี่ เนี่ย นู้นครับ ทางเข้ามาจะลอดนิดเดียวครับ ให้ดูบริเวณรอบนี่เลย รอยเขามาพำนักนะครับ หาอยู่หากิน หาปูหาปลาอยู่ครับ นี่ เขาลอบเอาไซไว้เต็มอยู่นี่ครับนี่ มีเบ็ดพร้อมครับ มีห้องเก็บเบ็ดพร้อม โอ้ ถิ่นที่อยู่ครับ ครับ มีสะพานนั่งเล่นอย่างดีเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ มีบ้านอยู่ดีปะนี่ ท่านพ่อ หนูมีแต่ตัวอ้วนๆ ล่ะแหม บ้านอยู่ดีดีครับ บ้านเขาอยู่อย่างดีเลยครับ นี่มีชานชาลาให้อย่างดีเลยนี่ ไหน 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 อุ้ย ไหน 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 ดูหน้าคักๆ ดูนี่ ตัวผู้ตัวเมียนี่ ตัวนี้ หือ ตัวผู้ตัวเมียนี่ โอ้ ตัวนั้น เดี๋ยว ตัวนั้นตัวผู้ครับ ตัวสีแดงนั่นตัวผู้เด้ครับนั่น ตัวผู้ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรนี่ เพศอะไรนี่ เพศอะไรนี่ ตัวนี้ หนูเพศอะไรนี่ อ้วนปุกปุยเลยนี่ เพศอะไรนี่ ยังไม่ให้เห็นเลยนี่ ดูดู ไหน ไหนดูดู เพศอะไรนี่ ฮะ ไหนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้อะไรนี่ ตัวผู้ตัวเมียนี่ ดูดู ไหนดูดู โอ้ ตัวผู้คือกันครับ ตัวสีดำนี่ก็ตัวผู้ เอ้า คือมีแต่ตัวผู้ดีจัง ไอ้ตัวนี้สีไอ้ ตัวนี้ตัวไอ้นี่ ดูดู ไหน ตัวผู้สองแล้วครับ ไอ้ปุกปุยนี่มัน ไอ้ปุกปุยใหญ่อ้วนบึกกว่าเขานี่มัน ตัวผู้ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ จะดู ไหน ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ให้ดู ดู ดู ไหน อ้วนบึกนี่ ตัวผู้ตัวเมียนี่ ไหนดูดู โอ้ มีแต่ตัวผู้ครับ ตัวผู้ทั้งสามตัวเลยนี่ครับ มีแต่อ้วนบึกเลยนี่ ตัวผู้ทั้งสามตัวเลยนี่ นี่ ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับ ตัวงามนี่ อ้วนๆ บึกนี่ เอาครับ คลิปนี้จบไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ